รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เราเรียบตื่นแต่เช้าลุกขึ้นอย่างเบาแอปที่รักตรวจดูมือถือออไม่โดนเช็คสบายใจละรีบตั้งหลักตั้งที่ซ่อนไว้เอ๊ะหายไปไหนค้นเจออีกแล้วโทษที่รักอยากให้เธอรู้ love อยู่สุดหัวใจ
G Plus Sneaker Unlock Your Style กิฟฟารีนไฮยาเพียวเซรั่ม Natural Hyaluron ร้อยเปอร์เซ็นต์จากเยอรมนี มั่นใจผม มั่นใจถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี
ไม่แล้วไฟมันจะขึ้นหรือเปล่า
ฮะ
ไฟอ่ะ
นี่
ที่บ้านเรามันจะแดงข้างล่างแดงข้างบน
นี่
อ๋อ เนี่ยมันก็ไม่ขึ้นเห็นป่ะ
เดี๋ยวมันเข้าไปเรื่อยๆ
เออเร็วๆ
มาดูที่ฟังนี่
แล้ว ตกลงจะให้ฉันดูหรือเธอจะไปต้มมะเขือเทศอ่ะก็ไม่เสร็จสักที
อ่ะ ลองดูอยู่จะไหม้หรือเปล่าเนี่ยนะ
มันจะมาห่วงเรื่องเขาไม่หรอกดูมะเขือ
หืม ดูดิเหงื่อแตกแล้ว
ทำงานเร็วๆมันเข้าครัวบ่อยก็ฉันเข้าครัวก็เข้าทุกวันนะปะล่ะ
เหมือนเข้าครัวใช่ไหม ฮะ เข้าบบนเด้อเข้าบบบนเด้อ อันนี้ความจริงเหนื่อยกว่าเดิมนะ น้าแม่มิวนี่นี่เหนื่อยกว่าเดิมเหนื่อยมากกว่าเดิมอีก
เออเออเออ
ทำทำ ทำเมนูอะไรกันล่ะ
ทำเมนูอาหารเช้าที่ทุกวันก็ทำอย่างนี้แหละ
ทุก
แล้วก็ตีกันอย่างนี้เหรอฮะ
เออตีกัน
เราไปดูได้ไหม
ได้มาเลยมาหน่อยไม่งั้นฆ่ากันแล้วเนี่ย
มีมีดด้วยในครัวต้องระวัง
นี่ นี่อ๋อใส่ป๋าน้ำป๋าเดือดยังไปดูซิสวัสดีทุกท่านนะค
ได้
สวัสดี
สวัสดี
ะสวัสดี
ครับสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เจ๊ป๋า
สวัสดีครับ
จะมาช่วยทะเลาะหรือจะมาช่วย
ป๋า
โอ
ทำ
้
ป๋าผมถามคำเดียวเดือดหรือยังฮะ
เดือดร้อนแล้วดูดิ
เดือดร้อนไม่ใช่นะมาเดือดหรือยัง
แล้ว
อ๋อเหรอ น่าจะใกล้แล้วใกล้แล้ว
ป๋าทำไมมันไม่เพิ่มไฟเหรอก็เพิ่มไฟเข้าไปสิ
โซนอยู่ของอยู่ฝั่งนู้นนะ ขอให้ของอยู่ไม่ไหม้ก็พอแล้วอย่ามาจะห่วงของผมเห็นเชฟผมไหมเห็นชุดผมไหม
เออ
เห็น
เป็นเชฟ
แหมอย่ามาเชฟเลยนึกว่าทำงานอยู่ที่แมคโคร
แบบว่าป๋าเนี่ยเข้าครัว ทำอาหารเช้าให้เจ๊ทุกเช้าถูกป่ะเอา
ใช่ แบบนั้น
ป๋าป๋าตัดให้เด็กๆชิมได้เลยเรียบร้อย
ฮะ
ไม่เดี๋ยวเราจะไปชิมตรงนู้นไง
อ่า เขาเรียกอะไรนะ
นี
ที่หนีบอ่ะ
่
โอ้
ขนมปังพร้อม
โอ
อุ้ยแม่มึงห้ก
ร้อนร้อนนี่ไงเดี๋ยวป๋าเอาที่หนีบมาให้
ใจร้อนนิดนึงไม่ไม่ได้ไง
ใจเย็น ใจเย็น
เนี่ย
ใจเย็นไม่ใจร้อนนิดนึง
มันเมลข้างในยัง
อ่ะป๋าลองหั่นดู
เมล
อ่ะป๋าไปนั่งคุยกันทางด้านนู้นเผื่อเราก็จะอยากจะรู้เรื่องของเขาด้วย
อ่า อ่าโอเคโอเคอันนี้ไม่ต้องทำ
เออไปไหม ต้มเลยต้มเลยถ้าป๋าต้มเสร็จแล้วเรียกเด็กๆเรียกเออ
กาแฟฮะกาแฟฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดู
ทำให้มันเออ
ดิฟรอบแรกได้สามแก้วเท่านั้นเองฮะ
เออป๋าลองชิมกาแฟของน้องพุทธสิดีจริงๆคุณทำอะไรบ้างไหมให้ภรรยา
อ่าผมทำเป็นพอสมควรครับแต่ภรรยากินแค่พริกน้ำปลาของผม
อ๋อ เหรอเหรอ
ครับเป็นอย่างเดียวที่เขายอมไม่ทำบ่อย
แล้วพี่แล้วพี่ลิงทำไหม
ทำบ้าง
อืม
แต่เมียไม่ค่อยชอบ
ทำไมอ่ะ
เพราะผมทำไม่อร่อย
พี่พี่ลิงทำอะไรอ่ะ
ไข่เจียว
โอ้โหไข่เจียวพี่ยังทำไม่อร่อยอีกฮะ
เออถ้างั้นสมควรล่ะสมควรถูกว่า
เขาว่าไม่อร่อย แต่ผมว่าผมทำอร่อยที่สุดในโลก
จริงๆป๋าเวลาเราทะเลาะกันเราดีกันยังไงคะ
ไม่คุยกัน
ต่างคนต่างเงียบต่างคนต่างเงียบ
สักพักหนึ่งเห็นกัน <laughs> ฮัลโหล ตลกใช่ไหมเออแค่นี้
สุดท้ายมันก็คิดถึงกันอยู่ดีใช่ไหม
แป๊บเดียว
ไม่มันมีเจ๊งอนน่ะ พี่บ๊อบบี้อะไปเยี่ยมหลานแล้วเจ๊อะไม่รู้อ่ะ
อยู่ๆมาจะไปเยี่ยมหลานแล้วไม่ชวนฉันฉันก็นั่งรอแต่ว่าไม่รู้งอนกันเรื่องอะไรก่อนหน้านั้นแล้วก็ไปนั่งรออยู่ในในตู้เสื้อผ้าเสร็จแล้วมันคงไม่เห็นเราแล้วมันก็ไปเลยโอ้โหฉันโกรธมากทำไมไม่รอฉันหนีออกจากบ้านเลย
เดี๋ยวนะฮะรออยู่ตรงไหนนะฮะ
รออยู่ในตู้เสื้อผ้า เสร็จแล้วทำไงมันเอ๊ะปิดมือถือหมดเลยสามคืนไม่ให้มันไม่ให้มันติดตามได้เลยตามฉันไม่ได้แน่นอนรู้ไหมฉันไปอยู่ไหน
ไหนฮะ
โรงแรมโอเรนเตนค่ะ
โอ้โห ลักษณะเหมือนไม่ได้งอนลักษณะเหมือนอยากไปเที่ยวเดียว
ลักษณะเหมือนแบบอยากหนีพ่อบ้านเที่ยว
นี่นั่งดูอ่านหนังสือริมแม่น้ำเจ้าพระยาดูเรือแล่นไปแล่นมาอยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยาสบายใจเฉิบ
พุทธผมก็พยายามตามนะ ลองโทรหา อ่ะปิดมือถืออ่ะโอเคโทรหาผู้ช่วยเลขา ไม่รู้ ผมรู้อีกสามวันเราต้องมีงานด้วยกัน
ครับ
มันกลับมาแน่
กลับมาแน่อ่ะทิ้งปล่อยเข้าไปแป๊บหนึ่ง โผล่ต้องเดินเข้าบ้านนะ
แล้วมาทำไงพอเห็นเมียถือกระเป๋ากลับมามาทำไง
หัวเราะเยาะ
เอางี้พวกคุณสามคนอ่ะเคยมีเรื่องจี๊ดเหมือนไหมทะเลาะในเรื่องที่ไม่ควรทะเลาะและดันทะเลาะแรงเกือบเลิกกัน
ของผมอ่ะคือตอนนี้เรือนหอมยังไม่เสร็จใช่ไหม
เออ
แล้วก็อยู่คอนโด
เออมันต้องมีอย่างนี้
แล้วก็ปรากฏว่าคือมีอยู่วันหนึ่งผมก็กำลังจะออกไปทำงานแล้วปรากฏว่าไอ้ประตูคอนโดเนี่ยมันไม่ค่อยดีคือถ้าเราปิดปั๊บถ้าเราไม่เอามือยันมันไว้เนี่ยมันจะแบบแล้วลมมันดูดมันจะเสียงดังมากปึ้งหลังจากนั้นก็คือทะเลาะกันยาวเลยฮะ
ถ้าไม่เปิดซะก็ดี
เออเขาบอกเขาไม่ได้เป็นอะไรนะประตูมันดูด ไม่จริงอ่ะปกติจ้าไม่ได้เป็นแบบนี้
อืมอืม
เออทำไมไม่พอใจอะไรกันหรือเปล่า
อืม
นั่นแหละแล้วก็นั่งแบบนั่งปรับ
เป็นเรื่องเป็นรางเลย
เป็นเรื่องเป็นราวเป็นเรื่องเป็นราวแต่ไม่ถึงขั้นเลิกกันนะ
อย่างของผมนะ คือขับอยู่เลียบทางด่วนเนี่ย
อืม
มาจากพระรามเก้าจะไป ทางเซ็นทรัลอีสต์วิวอ่ะคือทางมันไปได้สองอัน
อ่า
อืม
เมียผมบอกเลี้ยวขวาสิ
อืม
ทะเลาะเป็นแบบไม่คุยเลยคือแบบโกรธกันอย่างนั้นเลยอ่ะ
เออเห็น
ของผมก็มีขนมจีบเนี่ยแช่ไว้ในตู้เย็นพอเราจะกินต้องเวฟ ทีนี้เนี่ยเมียเขาต้องการให้กินเฉพาะที่ตัวเองกิน
อืม
แต่ผมเวฟแล้วกินเหลือ
อ๋อกินเท่าไหร่เวฟเท่านั้น
กินเท่าไหร่เวฟเท่านั้น
แต่อีนี่เวฟหมดแล้วกินเหลือ
เวฟหมดแล้วกินเหลือ
เท่านั้นแหละ
เมียก็มาทำไมทำตัวแบบนี้เวฟแล้วคนอื่นก็กินไม่ได้นู่นนี่นั่นอ๋อที่ฉันเวฟทั้งหมดอ่ะเพราะอยากจะแบ่งให้เธอกินยังไงล่ะ
ไม่กิน
เมียก็เลยบอกว่า ก็รู้กินกระเทียมเจียวโรยหมดเลย แสดงว่าจะกินคนเดียว
เห็นไหมเห็นไหม
แต่สุดท้ายนะ
อืมอืมอืม
มันเยียวยาด้วยอะไรอ่ะอาหารฝีมือความอบอุ่นว่าอะไรมันด้วยอะไรอ่ะ
จริงๆจะทะเลาะกันแค่ไหนก็ตามตื่นเช้ามาเพราะพี่ต้องทำอาหารเช้ารอมันก็ดีกัน
แสดงว่า เรื่องหายเพราะว่า
ใช่
เพราะว่าอาหารเช้าที่มันบ่วกด้วยความรัก
ใช ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ป๋าถามป๋าหน่อยดิ
อืม
พี่หนูแหม่มอะดุขนาดเนี้ยแล้วทำไมยังถึงรักกันอยู่อะ
ขี้เกียจเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ เริ่มต้นกับคนใหม่มันเหนื่อย
โอ้โหพูดแล้วเช็ดเหงื่อด้วยนะ
เออ
นะฮะ
G Plus Sneaker Unlock Your Style คอดี้พัทถังเช่าที่อาจารย์วิโรธมั่นใจ คอร์จิคอลลาเจนจากอามาโด ชงแล้วใสไม่มีสี
ใช่
ป๋าถามป๋าหน่อยดิ
อืม
พี่หนูแหม่มอะดุขนาดเนี้ยแล้วทำไมยังถึงรักกันอยู่อะ
ขี้เกียจเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่
เดี๋ยวนะ
เรื่องของเรื่อง
ขี้เกียจ
เช็ดเหงื่อหน่อยบาวเช็ดเหงื่อหน่อย
ขี้เกียจ
ขี้เกียจเริ่ม
ภูมิใจ
เริ่มต้นกับคนใหม่มันเหนื่อย
โอ้โหห้าสิบกว่าแล้วนะห้าสิบกว่าแล้วถ้าเริ่มต้นใหม่เหนื่อยเลยนะ
แล้วพูดแล้วเช็ดเหงื่อด้วยนะ
เออ
นะฮะ
ถ้าเริ่มต้นใหม่มันเหนื่อย
เหนื่อย
ป๋าชอบอะไรในตัวผู้หญิงคนนี้ฮะตัวน้อย
ความจริงแหม่มนะเป็นคนแบบใจดี
ๆอ๋อจริงอันนี้จริง
ดูแลทุกอย่างอาจจะทะเลาะกันบ้างแบบนี้แบบมันทะเลาะกันแบบสนุกสนุกถ้าเราไม่ทะเลาะนะเป็น
ฮะ
ชีวิตเซ็งตายเลย
มันเป็น relationship ที่มัน fake อ่ะ
อ่า
อื มอืมอืม
ถ้า บางครั้งมันทะเลาะกันเพื่อให้ ชีวิตเราด้วยกันอยู่แบบพัฒนาขึ้นด้วย
อืม
อืม
เรียน
อืมอืม
เออจริงนะ
รู้มากขึ้นด้วยถ้าไม่มีทะเลาะไม่มีทางอยู่จะรู้แบบ
มันจะพัฒนาไปถึงไหน
มันมันจะพัฒนา
คุณไปไหนจากคนนี้ไม่ได้หรอกเพราะคุณหาเมียแบบนี้ไม่ได้
แล้วเป็นห่วงเขาเรื่องไหนบ้างไหมฮะ
ออกกำลังกายเยอะไป
ไม่เยอะหรอกป๋าไม่เยอะ
เออ เยอะไป
เยอะไปอ่ะฮะ
ไม่เยอะ
บางครั้งเราออกกำลังกายด้วยกันนะ ผมเห็นแหม่มผมให้แม่แหม่มวิ่งเร็วกว่าผมไหม
อ่า
ผมไม่ยอมเลยนะ
อ่าฮะ
อืม
ผมต้องฟื้นตัวเพราะว่าเราเป็นผู้ชาย
อืม
ให้ให้เมียวิ่งกันเร็วกับเราไม่ได้เราต้องวิ่งเร็วกว่า
เออ
ครับ
โอ้เหนื่อย เหนื่อยเลย
แต่ว่าที่พี่หนูแหม่มกับที่พี่บ๊อบบี้เป็นเนี่ยส่งผลต่อคนอื่นนะหมายถึงเรื่องการทำงานหรือว่าเรื่องการออกกำลังกายก็แล้วแต่
จริงๆเราก็ได้แรงบันดาลใจจากคนอื่นนั่นแหละอย่างเรามาดูพุทธ
ไอ้พูด พูดโอ้
มันส่งต่อกันไปเนาะ
ดูพี่ตูนดูใช่แต่ช่วงนี้พุทธขยันเราก็เข้าไปดูเฮ้ยไม่ได้แล้วเราต้องขยันอะไรเงี้ยเราก็ไปดูคนอื่นก็เหมือนกันเฮ้ยตอนนี้คนนี้ไม่ได้แล้วพี่ตูนวิ่งแล้วอะไรเงี้ยมันมันกลายเป็นต่างคนต่างก็สร้างแรงบันดาลใจให้กันจนหลังๆอ่ะเราเห็นตอนนี้ทุกคนก็หันมาดูเรื่องของการรัก การรักษาโลกโลกนะคะโลกใบนี้เราจะรักษายังไง
อืม
มัน
จนมาถึงวันหนึ่งได้เห็นภรรยาของพี่ลิงได้ใช้ใช้เครื่องกำจัดเศษอาหารอันหนึ่งแล้วเราก็มองมันหามันมาตลอดว่าเอ๊ะเมื่อไหร่มันจะมีในบ้านเราจนในที่สุดพอมันมีเราก็เลยรู้ว่าจริงๆการจะรักษาโลกทั้งใบเนี่ยให้มัน ให้มันดีขึ้นไม่ไม่เป็นภาระคนรุ่นหลังๆจะทำยังไงบ้างบ้านเราอะลองกลับไปดูทุกบ้านได้เลยว่า
มันอยู่ได้อยู่ต่อ
อืม
คุณทิ้งเศษอาหารเศษอาหารนะเศษอาหารเศษขยะไม่เป็นไรขยะนั้นเป็นเรื่องของจำเป็น
อืม
ทิ้งครับ
เศษอาหารที่กินเหลือคุณทิ้งเยอะแค่ไหนก็คือเอาเศษอาหารทั้งหมดเนี่ยทิ้งลงไปในเครื่องกำจัดเศษ
อย่างนี้
ใช่อ่าเรารวบรวมนะ
อาหารถ้าสมมติว่าเราเรารวบรวมอ่าเรารวบรวมแล้ววันนี้ลองดูนะในกองถ่ายเราอะอาหารที่เหลือเยอะมากเด็กๆเอาอาหารของกองถ่ายวันนี้ที่ที่เป็นเศษอาหารมาดูก็ได้มา
อืม
กำลังอยากจะบอกอาปาถือ จริงๆบางประเทศเป็นกฎหมายทุกบ้านต้องมีเพราะว่าเขาไม่ทิ้งเศษอาหารให้
อืม
อืม
แต่ละประเทศก็จะมีกฎหมายของเขาเพราะฉะนั้นบางประเทศต้องมีทุกบ้านเพื่อกำจัดเศษอาหารลองเปิดดูมันเป็นการทำงาน
ครับ
เปิดเลย
ของแสงแสง
ดึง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 
ยู วี นะป่าเนาะ
ใช่
แสง ยู วี
ยู วี กับจุลินทรีย์
กับจุลินทรีย์
นี่ตอนนี้มันทำงานอยู่ตลอดนี่คุณพุทธพุทธได้ยินไหม
ไม่
ไม่ได้ยินเครื่องทำงานเลยถูกป่ะ
ใช่ฮะ
แล้วคุณได้กลิ่นอะไรไหม
ได้กิน
ได้กลิ่นเหมือนแบบ
จุลินทรีย์คุณได้กลิ่นเน่าเหม็นไหม
อ๋อ ไม่เลย
อ่ะคุณได้กลิ่นขยะไหม
ไม่
ไม่เลย
ไม่
มันไม่เป็นกลิ่นขยะ
อันนี้คือข้อดีที่เราอยากให้มันเป็น
ใช่
ถ้าจะเปิดตรงนี้ก็จะให้ดูตอนไม่มีไม่มีขยะ
อันนี้คือไม่มีอันนี้คือไม่มีเนี่ยค่ะเดี๋ยว เนี่ยค่ะอันนี้คือไม่มีมันจะมาแบบนี้ทั้งเครื่องมันจะมาแบบนี้ เนี่ยเปิดให้ดูเลย
นี่แล้วก็จะมีแกนแบบนี้
และจะมีแกนของมันค่ะพี่โจ๊กนี่เห็นไหม
เพื่อเพื่อให้มันหมุนไปหมุนช้าๆหมุนช้าๆ
เออครับ อ๋อไอตัวไอตัว
มันมันจะ
กวนกวน
ตัวกวน
กวนแต่สิ่งที่ย่อยสลายคือจุลินทรีย์ช่วยให้ย่อยสลาย
นี่ที่อยู่ ในตรงนี้เป็นจุลินทรีย์
บวก
อ๋อ
บวกกับความร้อนที่มันทำงานความร้อนเราเสียบปลั๊กเหมือนตู้เย็นไม่กินไฟ
ครับ
ครับ
อืม
ใช่พอเสียบไปแล้วเนี่ยเราสามารถทิ้งเศษอาหารย่อยๆแบบนี้
โอเคนี่
วันละสามกิโล
ทิ้งเลย ทิ้งแบบนี้เลยเดี๋ยวเราให้
ทิ้งไม่ได้เลย
และพี่ลิงลองดูนี่วันหนึ่งใส่ได้สามกิโล
เราเปิดให้ดู อ่าอยากดูไหม
อ่าฮะ
อ่าคือเราจะใส่ตอนไหนก็ได้เปิดใส่ตอนไหนก็ได้หรือจะเก็บไว้ทั้งวันแล้วใส่ตอนเย็นทีเดียวก็ได้อย่างเงี้ย
อืม ก็ได้
เออ
พี่เก็บไว้ทั้งวันและเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ใส่ทีเดียวได้
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวผมไปปิดนะ
อ่าฮะ
อ่า
รออีกแป๊บหนึ่งนะมันจะหายไปเลย
อ่านี่คือเครื่องทำงานอยู่นะ
อืม
ใช่เครื่องกำลังทำงานอยู่เบาค่ะคุณจะไม่ได้ยินเสียง
ใช่ไหม ไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยินเลย
ใช่
เลือกเสียบปลั๊กยัง
และที่สำคัญ
เสียบปลั๊กอยู่
บอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าถ้าคุณผู้ชมไปซื้อทั่วไปมันจะมีราคา หกหมื่น
ครับ
หกหมื่น ข้างนอก สามหมื่น สามหมื่นสาม สามหมื่นหก สุดแล้วแต่ใครจะจัดโปรแต่เราไปตัดราคามาอยากให้ทุกบ้านมี
ไม่ได้ราคา
เราทุเรศนิดนึงเราไปตัดราคาเข้ามาเลยเราบอกขอให้ทุกคนได้ใช้ สองหมื่นเก้าพัน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมสั่งซื้อในรายการทีวีตอนนี้ สองหมื่นเก้าพัน ไปส่งถึงบ้านเลยเราขึ้นเบอร์ให้แล้วคุณผู้ชมขาติดต่อได้เลยนะติดต่อสั่งเครื่องได้เลยที่
อืม
ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สอง สาม ห้า หก คุณผู้ชมโทรเลยค่ะสั่งเลยค่ะ สองหมื่นเก้าพัน จากราคา สามหมื่นสามพัน นะ สามหมื่นสามพัน คุณซื้อกับเราได้ สองหมื่นเก้าพัน ตัดทุกราคาที่ขายในท้องตลาดจะโกรธก็โกรธจะว่าก็ว่าเราจะขายเราอยากให้ทุกคนได้ได้แบบได้
ได้
เออ
ได้เป็นส่วนหนึ่งอ่ะเออ
ใช่ ให้ดูเลยอันที่เราใส่เมื่อกี้นี่
หายไปแล้ว
ไปแล้ว
หายไปละ
เนี่ยมันมัน
มัน
ไม่กี่นาที
มันมันกวนมันกวน
ให้เข้ากัน
มันหมุนใช่เพราะว่าพอหมุนเสร็จจุลินทรีย์ที่ค้างอยู่ตรงนั้นอ่ะไอ้ไอ้พวกนั้นมันมีจุลินทรีย์ทั้งหมดมันก็กินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆ
ใช่ มันจะกินต่อ
ครับผมอ้าววันนี้นะอบอุ่นมีความสุขแล้วก็ได้ช่วยโลกรักโลก
อ่า ครับ
ใช่
อิ่มเอิม
ครับ
มันเป็นคนเริ่มแล้วก็ไม่ยอมขาย
เอา
โอเค
ครับผมวันนี้ขอบคุณพี่บ๊อบบี้นะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
คุยกันนะฮะ
ด้วยความที่ไม่ได้เจอกันไงด้วยความที่ไม่ได้เจอกันแต่ยังสวยแม่ขา
นาน อ๋อขอบคุณค่ะ
แม่สวยตลอดเวลาใครที่ใครที่ดูหนังในยุคนั้นนะจะมีสามใบเถา
ไม่ได้
ครับ
จะมีคุณนวรัตน์ยุคตนันคุณอัมพาภูสิทธิ์และคุณสุพรรษาเนื่องพิรมโอ้โหสามสาวนี่แบบ
ค่ะ ใช่ เนื่องพิรม
สองคนยังดูดีอยู่อีกหนึ่งคนสติเสียไปแล้วคือคุณนวรัตน์นะฮะสติเสียไปแล้ว
ทุกวันนี้นวมยังเห็นแม่เล่นละครอยู่
ใช่ค่ะ
เคยเจอกันไหมคะ
เคยเจอครับ
เคยเจอเป็นล
เป็นลูก
ไม่เป็นูลูก
กแม่ยังรับงานหนักๆไหมหรือว่ารับ
ไม่แม่เป็นคนไม่ไม่ไม่รับโทรมานี่ถ้าว่างก็รับ
ทุกเรื่อง
เล่นทุกช่องเลยนี่ครับ
<laughs> มีเคลียร์เพราะว่าเห็นแม่
บ้านติดธนาคารเยอะเหรอครับต้องเล่นถึงขนาดนั้นนะฮะ
ใช่ค่ะ ยังรับได้อยู่นะลูกตอนนี้ยังรับ
อย่างเราได้อยู่อีกแล้ว
มีลูกสาวอีกสองหน่อที่ต้อง
ได้อยู่ค่ะ ฝาแฝด
กลายเป็นว่าทุกวันนี้สามสาวดูแลซึ่งกันและกัน
ใช
แต่คุณแม่สวยกว่าลูกนะคะมีวิธีดูแลตัวเองยังไงบ้าง
่ อุยตายแล้ว ดูแลตัวเองต้องดูค่ะเพราะมีความรู้สึกว่ามันจะไปตามอายุเนี่ยไม่ได้
อือฮึ
เดี๋ยวคนเขาไม่จ้าง
อือฮึ
จะเดินจะเหินเดี๋ยวหกล้มตายแล้วเขาก็จะเอาเราไปเล่นเหรอเขาไม่เอาแม่ออกกำลังกายเดินลู่วิ่งห้าสิบนาที
โอ
โอ้
แข็งแรง
อ่า
สุด
มาก
ฮะใช่แล้วหน้านี่ไม่ได้เลย
ยอด
หนูก็รู้มาก่อนเนี่ยถ้าถ่ายละครถ่ายหนังจะเจอสังกะสีไม่ใช่รีเฟกนะ
อือฮึ
มันเป็นสังกะสีส่องกระแดดแล้วส่องกันหน้าเราก็จะเป็นฝ้า พอกเท่าไหร่สมัยก่อน
จากแสงจากแดดจากไฟ
แดด ชัดๆเลยมาเด็ดเต็มไปหมดเลยอ่าฮะเราก็หาวิธีเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีแบบเซรั่มสีเขียวสีแดงทาหน้ามันก็จะบางไปเรื่อยๆบางไป
อ่าฮะ
มันกัด
เรื่อยๆ มันกัดหน้า
อือฮึ
แม่ก็หาวิธีทุกอย่างที่จะทำให้หน้าสวยก็ทำเหมือนกัน
อืม
แต่สุดท้ายมันยังไม่โดนใช่ไหม
ยังไม่โดนอ่า
อ่า พอมาเจอมาเจอ
มาเจอคิวเซรั่ม
นี่
ถือว่าโดนไหมคะแม่คะ
เจอคิวนี่ ก็ตอนแรกเนี่ยแม่ยังยังไม่รู้จัก เปิดอ่านเป็นคนที่ชอบหาอะไรที่ทำให้หน้าเราขาวใสเปิดดู
หาข้อมูล
แล้วก็หาข้อมูลเอ๊ะคิวอุ้ยตายแล้วนี่ป้าคนนี้ก็ชื่อป้าแข หน้าเขาก็ดำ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  ก็ใช้เวลาเราก็ดูไปเรื่อยๆเอ๊ะทำไมหน้าเขาขาวขึ้นขาวขึ้นเฮ้ยน่าสนใจก็อ่านเลยทีนี้เป็นยังไงยังไงยังไงเจ้าของก็ชื่อคุณแอม
อืม อือฮึ
อือฮึ
ครับ
เจ้าของเขามีหน้าเป็นฝ้าเป็นอะไรเนี่ยแล้วเขาจะวิเคราะห์วิจัยตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยสี่ปีนะคะถึงจะได้ตัวนี้มาคิวเซรั่มเราก็เลยมาลองตัวคิวเนี่ยก็
อ๋อ
อือฮึ
ทามีความรู้สึกหน้ามันเหมือนกับ มันยังไงอะมันอิ่มน้ำ
อืม
อิ่มน้ำแล้วก็มันเหมือนเด้งๆได้อะ
หน้านุ่ม
เมื่อก่อนแม่เป็นคนหน้าแห้งมาก
ครับ
แล้วพอใช้แล้วอุ้ยหน้าดีเอ๊ะ ก็เลยซื้อมาใช้เลยทีนี้จากดูเขาเนี่ยก็ซื้อใช้ ก็ตอนนี้ค่ะฝ้าน้อยลงป่ะ
ค่ะ แลดูแลดู
น้อย
น้อยแทบจะไม่เห็นเลยใช่หนูแหม่มก็เห็นแม่นานแล้ว
จางไปเลยใช่ใช่ ใช่ ผลลัพธ์แม่ชื่นใจ
ชื่นใจมากต้องบอกเลยว่าโอเคตัวคิวเซรั่มเนี่ยนะคะจะมีส่วนผสมจากต่างประเทศเลยค่ะที่นำเข้ามาก็จะมีสาหร่ายทะเลน้ำลึกนะคะมีแพลงก์ตอนจากอเมริกาแล้วก็จะมีรกม้าจากนิวซีแลนด์
อืม
ครับ
แล้วก็สุดท้ายนี่นะคะจะเป็นโปรตีนจากยีสต์ที่สำคัญค่ะค่ะและตัวคิวเซรั่มเนี่ยจะมีใบการันตีจากสารสกัดที่นำเข้าซึ่งเราใช้แล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าปลอดภัยไม่ได้มาเคี่ยวเองในบ้านนะไม่ได้มากวนเองอะไรกันนะแบบนี้
ใช่
ครับ
เคี่ยวเองในบ้าน
ไม่ใช่นะ
แม่พูดคล้ายๆน้ำตาลโตนด
กวนเองอะ
เออ
<laughs> เป็นน้ำตาลโตนดมาเคี่ยวอยู่หลังบ้าน
เออ ไม่บางคนมันแอบกวนกันหลังบ้านแล้วก็
ใช่
คือ
ทำ
ใช่แล้ว
มันของ
มาทำมา
ก็ใส่ตลับ
ปลอม
ปลอม
แบบนั้นอ๋อฮะอันนี้เขา
เออ
ใช่
รับรองหมดทุกอย่างเพราะ
ใช่
อืม
ฉะนั้นชัวร์ในการใช้ค่ะและอีกอย่างแม่เอาหน้าการันตีนี่ก็ควรจะเชื่อถือได้แล้วนะคะ
ค่ะ คิวเซรั่มเนี่ยมีเนื้อยังไงบ้างคะถ้าเกิดดูไม่ต้องไม่ต้องใช้มือจุ่มลงไปค่ะเราใช้ที่แท่ง
ดอปเปอร์
แท่ง drop แบบนี้
ใช
ก็คือใช้ drop สอง
่
drop น่าจะพอเนื่องจากว่าเนื้อ
แล้วก็ทา
เนื้อครีมนั้นนะมีมีน้ำหนักค่ะแต่ว่าซึมได้ง่ายนะแม่เนาะ
อ่า
พอซึมเสร็จแล้วสักพักน่าจะเป็นเงาวาวเลยอะ
นี่ คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคิวเซรั่มอาจจะใหม่สำหรับพวกเราในทีวีแต่ถ้าในโลกโซเชียลไม่ใหม่เลยเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าหลังจากที่เขาออกมาในตอนแรกๆเขาขายยอดขายสามล้านขวด
ใช่ค่ะ
ฮะ
ใช่ภายในสี่เดือนนางขายสามล้านขวดอะเห็นไหมเนื้อเนื้อเนื้อครีมเนื้อครีมมีน้ำหนักคุณผู้ชมขาแล้วเราทาไปสักพักหนึ่งมันจะแห้งติดผิวไปเลยนะแม่เนาะ
เขาจะซึมเข้าไปเรื่อยๆใช่ค่ะ
ที่แม่ชอบใช่ไหม
ใช่
นี่
อะไรอะไรก็ทำไม่ได้นะมีตัวนี้ที่ทำให้หน้าแม่ใสขึ้น
อือฮึ
อ่าใสขึ้นจริง
คุณต้องต้องดูใช่ไหมลูกเห็นไหม
ใช่เพราะว่าตอนแรกที่เจอกันเมื่อกี้ก่อนที่จะมานั่งคุยกันอ่ะโอ้แม่สวยขึ้นอ่ะ
ดูดูแปลกตาไปใช่ไหม
เลิกเลย
ใช่ดูแปลก
ดูชุ่ม
ไป
ตาไป
ชื่นคุณผู้ชมค่ะใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะผิวเหมือนที่แม่บอกเมื่อกี้ที่แม่ชอบคือมันจะ
หน้าเลย หน้าเนี่ยจะไม่แห้งเด้งได้
วันนี้แม่มาโปรต้องไม่เบาแน่เลย
แน่นอนค่ะธรรมดาขวดเดียวเนี่ย เจ็ดร้อยเก้าสิบใช่ไหมคะ
หนึ่งขวด
แต่วันนี้ห้าขวด
เจ็ดร้อยเก้าสิบ
หนึ่งพัน
ฮะ
เดี๋ยวนะฮะขอราคาขวดต่อขวดก่อนนะฮะเท่าไหร่นะฮะ
เดี๋ยว
เจ็ดร้อยเก้าสิบ
แต่วันนี้
แต่วันนี้แม่มาแล้วพิเศษค่ะโปรของเราในวันนี้นะคะ ราคาปกติเนี่ยขวดเดียวเนี่ยเจ็ดร้อยเก้าสิบค่ะแต่วันนี้เราขายห้าขวดแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองแต่มีแค่ร้อยชุดเท่านั้นเองนะคะ
อืม
อ๋อ
โทรมาได้เลยนะคะที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง เก้า สอง ห้า เก้า เจ็ด ค่ะแล้วก็ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด สอง หก หก หนึ่ง เก้า สี่ ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมซื้อหนึ่งขวดจะราคา
เจ็ดร้อยเก้าสิบ
วันนี้เราไม่ขายหนึ่งขวดคุณผู้ชมค่ะ
เราขายห้าขวด หนึ่งพัน บาทค่ะ
ห้าขวดเราจ่ายตรงนี้และเดี๋ยวนี้
ฮะโห
หนึ่งพันบาท
รีบนะคะถ้าหมดแล้วหมดเลยแค่ร้อยชุด
ร้อยชุดเท่านั้นร้อยสายเท่านั้นถ้าคุณผู้ชมต้องการซื้อเอาไว้บำรุงผิวคุณเดี๋ยวนี้หยิบมือถือขึ้นมาคุณผู้ชมแล้วโทรมาที่
ค่ะ กดเลยนะคะ
ศูนย์ เก้า เก้า สองสอง
สอง
เก้า สอง ห้า เก้า เจ็ด บอกเบอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง เก้า สอง ห้า เก้า เจ็ด หรือว่า Facebook ก็ได้เซรั่มคิวรัดการ นะคะนะ
รีบนะคะรีบโทรเข้ามาแค่ร้อยชุดเท่านั้นนะคะนอกนั้นจะเป็นราคาเต็มอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วเขาได้กำไรเหรอฮะ ห้าขวดนี่ทำกันถึงขนาดนี้แล้วพันเดียว
เขาถึงขายคุณแค่ร้อยชุดไงคะ
มีเรามีกำหนดเลยคะมีกี่บ้าน
อ๋อ อ๋อ เออ
เออซื้อเท่านั้น
เออ
มากกว่านั้นเราไม่ต้องแล้ว
เออ
อดใช้ของดี
ด่าเลยดีกว่าครับ
งั้นแม่พูดอีกทีแม่พูดอีกทีแม่พูดอีกทีแม่พูดโปรให้คุณผู้ชมอีกทีคุณผู้ชมตอนนี้กำลังหยิบมือถือขึ้นมาแล้ว
ค่ะโปรวันนี้นะคะเฉพาะขวดเดียวเนี่ยเจ็ดร้อยเก้าสิบแต่วันนี้เรามีโปรค่ะห้าขวด หนึ่งพัน บาทนะคะต้องรีบโทรเข้ามามีแค่ร้อยชุดค่ะศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง เก้า สอง ห้า เก้า เจ็ดนะคะศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง เก้า สอง ห้า เก้า เจ็ดค่ะเซรั่มคิวรัดการ
วันนี้ขอบคุณคิวเซรั่มแล้วก็ขอบคุณแม่แอลค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
มากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับแม่แอลครับอย่าลืมนะครับรีบสั่งนะครับส่งฟรีนะครับเก็บเงินปลายทางก็ได้
ได้
ค่ะ
ด้วย
ด้วย
ได้เลย
เหมือนกัน
ได้ด้วย
ค่ะ
วันนี้เวลาหมดนะครับลากันไปก่อนนะครับกับรายการ
ครับผม พ่อบ้านงานเข้า
พ่อบ้านงานเข้าสวัสดีครับ